สวัสดีจ้า คลิปนี้สิพามาเบิ่งผักที่ว่าเพาะอยู่ในบ้านเด้อจ้ะ อันนี้คือบักพริกจินดา พริกชี้ฟ้าจินดาเด้อจ้ะ อันนี้ได้ย้ายใส่อัน อิหยังเขาเอิ้นเกาะ กระถางน้อยปลูกแล้ว นางกำลังงามเลยจ้ะ พริกชี้ฟ้าจินดา อันนี้ก็แม่นเด้อจ้ะ อันนี้ก็บักพริกชี้ฟ้าจินดาคือกัน แยกออกไว้คนละหม่อง กำลังงามเลยจ้ะ พุ้นน่ะ เบิ่งดู อยู่หลายแอนกระบะเด้จ้ะ มีแต่พริกทั้งนั้นเด้เนี่ย ปีนี้ว่าสิบ่ปลูกหลายแล้ว อันเก่าพริกแห้งก็เหลือหลาย เก็บไว้แนวกินคนเดียวเนาะ มันสิกินบ่ทัน แต่ว่าก็อดบ่ได้คือเก่า ก็ปลูกคือเก่าล่ะจ้ะ อันนี้คือบักเขือ บักเขือเปราะเด้อจ้ะ บักเขือหน่วยกลมๆ บ้านเฮาน่ะ ที่เฮ็ดซุปน่ะจ้ะ เขือเปราะ เบิ่งดูผักข้อย เพาะหลายชั้นบ่ มันบ่มีหม่องวางเนาะ มีแต่ผักเต็มไปเบิด ที่เห็นนั่นก็ผักชีใบเลื่อย อันนี้คืออันใบแมงลักเด้อจ้ะ ใบแมงลัก นี่ที่กำลังงอกขึ้นมาใหม่นี่ คือใบกะเพรา กะเพราขาวที่ตามทุ่งนาบ้านเฮา คือหอมๆ เลยจ้ะ นี่ก็พริก อันนี้คือบักกอกที่ใบหล่นแล้วงอกใหม่ บักกอกป่าบ้านเฮาน่ะจ้ะ ที่กิน เอาหน่วยมันมาใส่ตำส้ม ข้อยมีต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่งเด้ เบิ่งพุ้น เพาะของปีที่แล้วนี่แหละ บักกอก หวังว่าสิได้กินยอดมันเด้อ มักกินยอดจิ้มป่นเด้อจ้ะ อันนี้ก็บักเขือ บักเขือมีหลายอย่าง มีบักเขือคืน บักเขือคืน บักเขือกรอบบ้านเฮาน่ะ เบิ่ง กำลังงามทั้งนั้น เดี๋ยวสิหันให้เบิ่งเด้อ ว่าหลายบ่ พุ้นน่ะ เจนสิย่องแย่งหม่องนั่งคนละเนาะ พุ้นน่ะ เบิ่งดู เต็มห้องนั่งกินข้าวเอาโลด โอเคจ้า คลิปนี้แค่นี้ละจ้า